สวัสดีครับ ผม สาโรจน์นะครับ อยากจะ พูดเรื่องสถานการณ์โควิด ที่มันทะลุหลักหมื่นไปเมื่อวานนะ วันนี้วันที่ 18 เดือน 7 2564 นะครับ ยอดคนตายก็ 140 กว่า ถ้าจะไม่ผิด 141 หรือเปล่า แล้วก็ ยอดผู้ติดเชื้อ 10,000 กว่านะครับ สาเหตุหลักที่มันกระจายออกไปเนี่ย มันไม่ใช่ รัฐบาลทำงานไม่ดีซะ 100% นะครับ ส่วนหนึ่งมันก็เกิดจากการบริหารจัดการผิดพลาด อันนี้ รัฐบาลก็ต้องยอมรับ หน่วยงานราชการ ข้าราชการประจำก็ต้องยอมรับนะครับ ว่า ทำได้ไม่ดีพอ นะ ไม่ดีพอยังไงก็ปล่อยให้มันกระจายอย่างนี้แหละ ถือว่าไม่ดีพอละ เป็นตัวชี้วัดนะครับ สาเหตุหลักๆเนี่ย ที่ สถานการณ์โควิด มันระบาด ผมจะบอกเลยนะครับ 1 ถ้าเกิดมีการเปิดกิจการอยู่ อันดับแรกเลยนะ เปิดกิจการอยู่ มีโรงงานผลิตนะครับ มี ห้างให้เดิน มี ตลาด นะครับ ให้คนไปซื้อขายของ มีการขึ้นรถโดยสาร สาธารณะนะครับ แต่ผมจะมาพูดแค่ไอ้เรื่อง โรงงานก่อน ผมก็อยู่ในภาคอุตสาหกรรมโรงงาน ภาคอุตสาหกรรม บางอย่างแล้วกันนะครับ ที่เห็นอยู่เนี่ย นะ คือถ้าคุณเจอเชื้อโควิดเนี่ย โรงงานเขาไม่ปิดนะฮะ เขาจะกันพื้นที่แล้วกันเขาไม่รู้ว่ากันได้ดีมากน้อยแค่ไหนด้วย ผมใช้คำว่ากันไม่ดีแล้วกัน นะ โรงงานเขาก็หยุดไม่ได้ นะครับ หยุดหมายถึงว่าไม่มีรายรับเข้ามา เขาก็ไม่กล้าหยุดโรงงานกัน นะ ไม่มีใครเขาฟังเสียงคุณหรอก คุณใช้คำว่าขอความร่วมมือ นะฮะ เจ้าของโรงงานเขาไม่หยุดตามคุณหรอกครับพอไม่หยุดปุ๊บเนี่ยมันก็กระจายเพราะว่าอะไรมันก็เหมือน โรงงานมันใช้ทุกอย่างร่วมกันนะฮะเข้าออกประตูเดียวกันห้องน้ำเดียวกัน ทุกอย่างเดียวกันซึ่งผมเชื่อได้ว่าคน ที่ติดตอนนี้หลายแสนคนเนี่ยว่า 0.5% ของประชากรทั้งหมดเนี่ย ทุกคนก็ ล้างมือ ใส่แมส นะครับพกเจลคิดว่าทุกคนก็ทำเหมือนกันออกบ้านก็ทำเหมือนกันแต่ก็มีติดนะครับ ดังนั้นเนี่ยในโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะ เจอคัดออกแต่ส่วนที่ไม่เจอก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีนะครับมันก็เลยแพร่กระจายกันออกไป นะ ก็จุดนี้นะฮะจุดใหญ่คุณต้องสั่งเลย20 วัน นะฮะหยุดทุกอย่างทุกอย่างเลยแล้วคุณก็หาทางเยียวยากันเอา ไอ้กู้กู้มาแจกนะหมดไปเท่าไหร่แล้วก็เรื่องพวกเนี้ยนะ แจกก้อนเดียวไปเลยทุกคนไป นะครับ แต่ว่าสั่งหยุด พวกเงินกู้ต่างๆพวกไฟแนนซ์ต่างๆหยุดทุกอย่าง เรามีค่ำคืนที่ยาวนานค่ำคืน14 คืน รวมเป็นคืนเดียวให้คิดอย่างนั้นนะครับ ให้ทุกอย่างมันจบเราไม่ใช่14 คืน20 วันเนาะ <laughs> สับสนละ ไม่งั้นไม่จบนะครับถ้าคุณไม่ทำอย่างนี้ไม่จบแน่นอน เพราะอุตสาหกรรมเปิด คนก็เขาก็เดินทาง ใช้สาธารณะ นะฮะมันก็ติดกันไปนะเอาไม่อยู่หรอก ผมรับประกันเลยคุณเอาไม่อยู่ถ้าคุณไม่ปิด คุณดูต่างจังหวัดดิเขามีติดอะไรกันนะคนต่างจังหวัดเขา alert กันมากแค่ไหนนะครับยังไงฝากท่านดูด้วยนะ5 นาทีละ พูดไม่จบหรอกเดี๋ยวมีคลิปต่อนะครับ